นี่หมากไข่สา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้ได้อ่อมน้องงัวแหละครับพี่น้อง เอามาฝากพี่ต้อนน้องมื้อนี้เนาะ อุ้ย เบิ่งหน่วยบักไข่สาพี่น้อง พูดอะ คัดเลือกแบบเน้นๆ พี่น้อง อ่อมบ้านหนึ่ง หอมไปสามบ้านพี่น้อง <laughs> กันเป็นอ่อมน้องงัวนี่เนาะพี่น้อง เอาแจ่วมาแกล้มนำแน่ มาจ้ำนำแน่เนาะ แจ่วเนี่ยเนาะ ผักมันบ่แม่นแนวแกล้มดอกพี่น้องเนาะ เอา มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวาง อ่อมน้องงัว มา มาพี่น้องมา นี่เพิ่นว่าหย่ำกรุบๆ อยู่พี่น้อง แจ้งๆ พี่น้อง แจ้งอยู่เนาะ ประจำปีอะ ปีหนึ่งจั่งกินทีหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวกำนี้ อันนี้จ่ากวางสิบ่ได้ตัดได้บ่ เบิ่ง ม่วนใจบุญเลยพี่น้อง นี่หมากไข่สา มันมีใบผักอีเลิศกับใบผักขาด เอาใส่อ่อมได้ทั้งสองแบบครับ ใบผักขาดก็มีครับ อ่อมนี่แหละพี่น้อง มันแซ่บสุดๆแล้ว ลองเฮ็ดหลายๆวิธีแล้ว บ่ว่าสิเป็นใส่น้ำ บ่ว่าสิเป็นจุเนาะ เอาแบบนี้อะ สุดๆแล้ว แม่นคักล่ะพี่น้อง อ่อมน้องงัวนะครับ อัน คันแม่นผักคาดใส่ก็สิหอมไปอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ใส่ใบผักอีเลิศนะครับเนาะ มันใส่ได้สองอย่างนะครับ สูตรจ่ากวางคือเก่านะครับ พี่น้อง กับแจ่วเนี่ย <laughs> ผักแกล้มบ่ได้กินดอกครับ เอามาประดับประดาให้มันเกิดความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์จ่ากวางนะครับ ช่องการติดตามของจ่ากวางนะครับ มีอยู่สามช่องทางเท่านั้นนะครับ เป็นสื่อของจ่ากวางทางด้านยูทูบ จ่ากวางชาแนลนะครับ พี่น้อง แล้วก็เพจนะครับ จ่ากวางพากิน แล้วก็ติ๊กต็อกเท่านั้นนะครับ บ่มีช่องทางอื่นนะครับเนาะ คันมีช่องทางอื่นบ่แม่นช่องจ่ากวางเด้อครับ พี่น้องหลายๆท่านส่งเข้ามาทางหลังบ้านเนาะว่ามีเป็นช่องจ่ากวางบ่นะครับ เข้าไปตรวจสอบเบิ่งแล้วบ่แม่นนะครับ บ่แม่นช่องจ่ากวางเนาะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ตรวจสอบนะครับ ให้กับจ่ากวางนะครับเนาะ นะครับ พบพ้อกันใหม่นะครับ กับจ่ากวาง สิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ